ให้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กับผมแล้วก็วันนี้จะมารีวิวplugin Gungame นะฮะ อุ้ยเดี๋ยวที
กันเกมกันเกม plugin กันเกม
นั่นแหละ
กันปืนเกมปืนเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เกมปืนเกมปืน
มันเป็นเกมปืนนะผม plugin นี้เฮ้ย
หูฟัง
อันนี้ก็คือสนามเก่านะที่เล่นซอมบี้กันนะครับผม
แล้วก็มาเอาที่สุดค่าหัว
และอันนั้นก็มา
ก็
ก่อนอื่นก็มาดูคำสั่งกันเลยนะครับโดย /gg หรือว่าน่าจะกัน
อัพจีจีครับผมพูดเกม
หรือว่ากันเกมก็ได้ <laughs> gg
นี่ครับ
คนละ gg ละ
ที่เลื่อนเมาส์ผมเป็นไรไม่รู้ครับที่เลื่อนเมาส์ผมนี่
สปินไล่ลาว ไปฮะ
โอเคเซตโอ้เซตเยอะจังเลยโอ้ให้จังไปทำดีกว่าเลย
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องมา set lobby ก่อนล็อบบี้ตรงนี้แล้วกัน gg set
อาจจะ
lobby YouTube นะครับ โอเค รอเสร็จแล้วก็อันนี้ก็เป็น gg set
YouTube เหมือนเดิมเรา
เฮ้ย
main lobby แล้วกัน ต่อมาก็เป็น
ว้าว
set spawn แล้วกัน set spawn ก่อนแล้วกัน เฮ้ยทำไรอ่ะ
เป็นไรวะ
set spawn YouTube ต้องหลายที่ที่เดียวไม่ได้
ตรงนี้มันทำได้ป่ะ
นี่บิน spawn สัก5ที่ โอเค ต่อมาก็ GG GG ไม่ใช่เหรอ GG นะฮะ set อะไร set bound ใช่ไหม BOUND
ว่ามันจะออกเปล่าไม่ออกมั้ง
อ้าว set bound ลืม S อัน YouTube แล้วกัน I G H แล้วกันอันนี้ high ทำอะไรกันอ่ะ
ทำลายแมป
โอ้โห พูดซะ เป็นกำลังใจเลย ฮะ นี่ก็เป็น lobby bound set
เดี๋ยวนี้มันจะทำได้ปะวะ
lobby bound
ทำที่วิ่งวิ่ง
โอเคนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น set lobby bound โอเค
ว่าแล้วทำไมมันถึงทำไม่ได้
GG set min player 2คน YouTube 2กัน ลืม S ตรงนี้ คือสามารถแค่2คนก็เริ่มมันนะฮะ อันนี้ max player ก็คือเขาได้
แย่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
4 คนแล้วกัน ก็ GG save
ขึ้นแล้วเอาดินมาถมเหมือนเดิมเอาดินมาถมเหมือนเดิม
arena อ้าว save arena YouTube นะครับโอเค ต่อมาก็ได้เวลาทดสอบแล้ว อ้าว Gungame YouTube โอเค GG ได้ไหม ไม่ได้
รู้สึกว่าทำไมแชมป์มันเงียบๆ Oomsin พูดคนเดียว
อ๋อเหรอ <laughs> เอองั้นก็ตามมา เป็นมาทดสอบpluginก็พอมา
อ้าวทำไมมีสองอันอ่ะ
เราทำสองอันเอง ไปจอยกัน จอย
จอยอิน อ๋อเป็นปืนเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ แล้วทำไม
อ๋อทำให้เราบินได้เหรอเจ๋งเลยเจ๋งเลย
แป๊บนะ คือ
มึนๆน่ะมันเล่นยังไงวะ
ก็ตีกันไปเรื่อยๆอ่ะ
บินแล้วบินแล้วบินแล้วปิ้วปิ้วปิ้ว มึนว่ะ
มันเหมือนกัน
เล่นไม่ถูกเลยเนี่ย
โอ๊ยมีเวลด้วยเออใช่ ขอรีบแป๊บนะฮะ
ผมได้ต้องถามด้วย
ดูแล แต่ว่าตอนนั้นผมทำผิดแน่เลย ปกติมันไม่มีล็อบบี้นี่หว่า อ่าฮะ
อ๋อเขาจัดการเลยแหละ
ก็ตีไปแล้วเวลก็อัพไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมชอบตอนที่
มันตายแล้วมันจะเอาไปเรื่อยๆเว้ย
ผมชอบตอนที่เวลาตายแล้วมันใจเนี่ยไอ้นี่มันใส่ชุดก่อนนี่หว่าว่าแล้วทำไมตายยากจังเลย อ๋อชุดก่อนมันจะใส่ตามเลเวล
ใช่ก็ดูดิบนหัวแชมป์อะเวลอะไรละ
ดูเจ็ดแล้ว
ทำอะไรกัน
หนาวเลยน้องหนาวเลยใช่ไหมน้อง
แล้วเนี่ยนะอย่ามาแป๊บนึง
First Blood First Blood แมว <laughs> มีแมวจากไหน
ไม่เอา
ก็
เคนคิว เป็นเคนคิวมาแล้ว
แมวอีกแล้วอ่ะ ยอมตาย แล้วก็ นะ เวลาทำไมเวลาตายผมว่าเกิดตรงนี้ ก็นะฮะขอรีบไปเลยแล้วกัน ฮะ
เดี๋ยวให้ดูเลย ทำนี้ดิ
เนาะ ถ้า นี่ไงอารีนาลีฟ
โอเคมาแล้ว
เฮ้ยเกียร์หนึ่งนี้มา
เรียบร้อยทำป้ายลีฟแล้ว โอเค
มันตายง่ายจังมันตายง่ายจัง กันพอยไปทำอะไรได้อะ
ไม่รู้ว่าลอง GG Shop ดิ
เมียวเมียว
มาซื้อของได้
นี่บอกนะ นี่ก็รีบตีจังเลย
เฮ้ยอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิ เดี๋ยวติดฟอง
ออกจากสนามเลยอ่ะ
ไป ก็ โอ้ยทำไมมีกระดูกปักหัว
เฮ้ย
ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์กด subscribe นะครับแล้วถ้าไม่ชอบกด
ขนาดเกมมันยังอยู่ดู
dislike ได้เลยนะครับ เฮ้
Oomsin ดู Oomsin
ยอย่าเพิ่งแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ